ด้วยสวัสดีพี่น้องสู้ผู้สุคน มาตามแนวทางลาวพัฒนาเลขมีที่มา วันจันทร์ที่ยี่สิบเจ็ดตุลาสองห้าหกแปดมาเบิ่งผลมือวันศุกร์กันก่อนพี่น้อง เลขบนมันออกเจ็ดเจ็ดเลขล่างออกหนึ่งหก เลขมีที่มานั่น หอดบ่เข้าพี่น้องไก่เพราะป่านนี้ยัง ไปแบบบ่มีเยื่อใยเลย นี่พี่น้อง ศูนย์กับแปดบ่มีจักตัว ส่วนตัวเน้นก็เน้นศูนย์เจ็ดเลขมันออกเจ็ดเจ็ดพุ่นนะ มึงนี่ อันนี้ก็ผิดแต้มเดียว แปดเจ็ดเลขออกเจ็ดเจ็ดเนาะพี่น้องแต้มเดียวนึง เลขมันเป่าเลขมันเบิ่น
อันมึงเอาออกมาอีหยังหั่น
เลขบ่เข้าเนาะพี่น้องเนาะ เฮาเฮามาตามกันต่อพี่น้อง วันจันทร์ จันทร์ยี่สิบเจ็ด วิ่งรูดบนล่าง เก้า สอง หนึ่งเก้า เก้าศูนย์ เก้าหนึ่ง เก้าสี่ เก้าห้า เก้าหก สองศูนย์ สองศูนย์สองสี่ สองห้า สองเจ็ด ส่วนเลขสามตัว เก้า เก้า ห้า เก้า สอง เจ็ด ส่วนตัวเน้นก็คือเก่าเด้อพี่น้อง เน้นในทั้งติดอัน เก้าติดสองน่ะ เน้นเก้าห้า สองเจ็ดเนี่ย วันจันทร์ยี่สิบเจ็ดตุลาสองห้าหกแปดมื้อแรงสองทุ่มครึ่งลาวเลขมีที่มา วิ่งลูดบนล่างเก้ากับสองเพิ่นเน้นเก้า เก้าศูนย์เก้าหนึ่งเก้าสี่เก้าห้าเก้าหก สองศูนย์สองสี่สองห้าสองเจ็ด ส่วนเลขสามตัวนี่เก้าเก้าห้า เก้าสองเจ็ด เพิ่นกันเน้นให้ เก้าห้าแล้วก็ สองเจ็ด เก้าคู่บนล่างนะพี่น้องเด้อ พี่น้องเอาไปพิจารณาเบิ่งจะมากระจัดจะขัดกระพาน ไม่ชอบก็ผ่านตัวเลขเป็นแค่แนวทางนะขอบคุณอาจารย์ในหลายครับผมขอให้พี่น้องเฮามันๆกัน ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามสวัสดีครับผม